ครับ
เชิญเลยครับ
แค่นั้นพอแค่นี้พอแค่นี้พอ
อาจารย์ครับ
เอาแค่นี้นะครับเอาแค่นี้นะครับ
แค่นี้พอแค่นี้
อาจารย์ครับขออนุญาตถามนิดนึงฮะอาจารย์ หมายเรียกนี่มีมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ฮะ
ไอ้นี่หมายจับ
แล้วไม่มีหมายเรียกล่วงหน้ามาก่อนเหรอฮะ
ไม่มีเขาไม่ได้ออกหมายเรียกที่นี่ออกหมายจับเลยไอ้หมายเรียกมันที่เชียงใหม่
อ่ะ แล้วหมายจับนี่มีการแจ้งล่วงหน้าไหมครับอาจารย์
หมายจับก็ไม่แจ้ง เขาก็จับเลยวันนี้เขาก็จับวันนี้
เขาแจ้งข้อหาหรือยังคะ
ข้อหาก็หมิ่นพระบรมเดชานุภาพข้อหาทันสมัย
อ๋อเมื่อไหร่คะ
ฮะ
หมายถึงว่าไปหมิ่นตอนไหนยังไง
ก็เป็นข้อหาที่ไปปราศัยที่อิมพีเรียล เมื่อหลายเดือนที่แล้วดูเหมือนตั้งแต่ปลายปีหรือเปล่า
อาจารย์ยืนยันว่าไม่มีหมายเรียกมาล่วงหน้าใช่ไหมครับ
ไม่มีหมายเรียกครับ
ไม่มีหมายเรียกนะฮะ
ตำรวจทำไมถึงจับตอนดึกครับทำไมไม่จับตอน กลางวันครับ ขอถามตำรวจครับ ทำไมถึงเรียกจับตอนดึกครับ
ก็เจอตอนดึก ก็ง่ายนี่ก็เจอตอนดึกก็จับตอนดึก
ท่านครับไม่มีหมายเรียกมาก่อน
ก็ไม่มีหมายจับครับจับตามหมายจับ
หมายเรียกไม่มีใช่ไหมครับตกลง
ก็หมายจับ
แสดงว่าพูดมาหลายเดือนแล้วใช่ไหมคะ
ไอ้นี่ก็น่าจะตั้งแต่ปลายปีมั้ง
4 ธันวา
น่าผมก็จำไม่ได้น่าจะเป็นปลายปี
แล้วตรงนี้คุณสุรชัยยอมรับสารภาพไหมคะว่าเราได้
เรายังไม่ให้การนะ เพราะยังอีกหลายคดีคดีหมิ่นนี่ผมยังเป็น10 คดีไม่ใช่คดีเดียว
ตรงนี้เราจะขอประกันตัวอะไรไหมคะ
ก็ไม่รู้เขาให้หรือเปล่าถ้าเขาให้ก็ประกันถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่ต้องยื่นให้เสียเวลา
เราเตรียมหลักทรัพย์เตรียมอะไรมายัง
ก็ต้องคุยกันก่อน ก็เพิ่งจับมาตะกี้เองไม่ใช่
รอนะไปจับได้ที่ไหนครับผม
ก็คิดว่าคงจะ ยังไม่มียังไม่คุยกันเรื่องประกัน
อืม
หมายจับนี่ออกวันนี้แล้วก็จับวันนี้เลยป่ะ
ไม่ใช่หมายจับออกมาตั้งแต่เดือนมกรา
อาจารย์รู้ล่วงหน้ามาก่อนไหมครับว่ามีหมายจับ
ก็รู้ข่าวมา
อ๋อรู้แต่ข่าวแต่ยังรู้แต่ข่าวใช่ไหมครับ
รู้ข่าว
ไม่มีหมายมาบ้านเนาะ
ก็มันมีหมายเรียกที่เชียงใหม่ แล้วเขาก็ยกเลิกไปเพราะว่า DSI จะเอามาทำคดีเพราะฉะนั้นก็คิดว่า DSI จะรวมคดีทั้งหมดแล้วไปทำที่เข้าใจนะตรงนั้น
เราคิดว่า DSI จะเป็นคนจับไม่คิดว่าท้องที่จะจับ
ก็เพราะว่า DSI ก็บอกเป็นคดีพิเศษ ตรงนี้ไอ้นี่ก็ไม่แน่เหมือนกันเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะทางนี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
คิดว่าการจับครั้งนี้เชื่อมโยงกับที่อาจารย์ได้ไปปราศัยเมื่อ3 วัน อันนี้เป็นประเด็นหรือเปล่าครับ
ก็ไอ้นี่มันเป็นไอ้ที่ปราศัยเก่าไอ้ปราศัยใหม่นี่ยังไม่ออกมาทีแต่ก็คงออกครับ ก็ดีแล้วจับไม่ต้องห่วงผม เพราะผมต้องการให้มันเป็น ประเด็นที่จะต้องมีการรณรงค์กันเรื่องมาตรา112อยู่แล้วตรงนี้ ครับไม่มีปัญหา
ระวังไฟดูดนะครับไฟมันรั่วอยู่ครับ
ไม่ทราบเข้ามาจับยังไงครับอาจารย์
ฮะ
เข้ามาจับยังไง
โอ้เขาตามจับไปตอนที่ปราศัยเสร็จจากสนามหลวงมาก็ไป ส่งไอ้พรรคพวกที่เมืองนนท์ เขาก็เข้าไปชาร์จจับตรงนั้น
ครับ ทำยังไงบ้างครับ
ก็อาจจะเข้าใจผิดกันนิดหน่อยเกือบถูกผมสวนเหมือนกันเลยผู้กำกับอ่ะเพราะผมนึกว่าพวกทีมอุ้ม <laughs> เพราะมัน ค่อนข้างจะฉุกละหุกสักหน่อยเอาไม่ว่ากันตรงนี้ครับ
ตั้งแต่อาจารย์เคย โดนคดีลักษณะนี้เนี่ย
คดีหมิ่นผมยังคาอยู่ที่ศาล ประกันอยู่ คดีชนะสงครามสามหลวงเมื่อ
การจับ การจับลักษณะนี้อาจารย์เคยโดนอย่างนี้เป็นครั้งแรกหรือว่าโดนหลายครั้งแล้วครับ
ก็
รวบอย่างเงี้ย
ลักษณะอย่างนี้ไม่มีคือจริงๆเนี่ยแค่โทรศัพท์ไปผมก็มาแล้วไม่ต้องห่วงเพราะผมเตรียมอยู่แล้ว
อาจารย์รู้หรือเปล่าว่ามีหมายจับคะตอนเดือนมกรา
ผมแค่ได้ข่าวเพราะมีคนบอกข่าวว่าตอนที่แถลงข่าวที่อิมพีเรียลเนี่ย มันมีหมาย
ทางตำรวจก็ไม่ได้ส่งหมายส่งอะไรให้
ส่งหมายเรียกมีที่เชียงใหม่อะ
ไม่เกี่ยวกับคดีอิมพีเรียล
ไม่เกี่ยวที่อิมพีเรียลนะ ครับ
หมายเรียกก็ไม่มีใช่ไหมครับ หมายเรียกไม่มีแล้วก็คล้ายๆว่าข้ามขั้นตอนครับ
ก็มันคงไม่อธิบายอย่างนั้นหรอก เพราะการขอหมายจับเนี่ยเขาก็คงขอศาลมั้ง ขอศาลในตำรวจตรงนี้ได้
ศาลครับ
ศาลใช่ไหม
ศาลผู้ออกหมายจับ
ศาลเป็นผู้ออกหมาย
นี่ขออนุญาตถามคุณตำรวจครับว่าทำไมไม่ใช้วิธีการโทรคุยลักษณะสื่อสารกันธรรมดา
ผมไม่มีเบอร์โทรครับ
แล้วนี่คือขับรถตามไปเพื่อที่จะชาร์จเหรอครับ
แล้ว
ไม่ใช่ชาร์จเพื่อที่จะจับครับ
ไม่ขัง
อ๋อ
นั่นเอง
แล้วทำไม
เออขอ
ไม่ขอไม่จับเขาตรงที่เวทีปราศัยอ่ะ
เขาก็คงกลัววุ่นวายเนี่ยจากเวทีปราศัย
น
<laughs> ก็แค่นั้น
ี่อาจารย์ก็ตอบแทนผมแล้วนะ
เออ การไม่ออกหมายเรียกมาก่อนนี่
ลอง
มาลัดขั้นตอนหรือเปล่าครับ
รองครับจับกุมได้ที่ไหนครับ
หืม
จับกุมได้ที่ไหนฮะ
จับได้
ที่จับกุมได้ที่ไหน ซอยประชาราษฎร์3ฮะ ตรงนั้นมันถนนอะไรครับพี่ประชาราษฎร์
กรุงเทพนนท์
ตรงนั้นพื้นที่ของนนท์ใช่ไหมพี่ ที่ประชาชื่นมา
นนทบุรีฮะ
แขวงเขตอะไรครับแขวง
จังหวัดนนทบุรี
ออกมา
จังหวัดนนทบุรี
ตำรวจจะดำเนินการยังไงต่อคะสอบปากคำ
ข้อหา
สอบ
รองคะ
อะไรครับพี่
ปากคำคดี หมิ่น112ครับ
หมิ่น12
ข้อหาหมิ่นพระบรมราชินีนุภาพนะ
ใช่ อิมพีเรียลครับอิมพีเรียลลาดพร้าว
วันที่เท่าไหร่ครับ
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันน่าจะเป็นปลายปี
ประมาณฮะ
น่าจะช่วงเดือนธันวาปีที่ผ่านมา
ปลายปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
ไม่แน่ใจ
ตอนนี้อาจารย์มีทนายหรือยังครับ
โอ้ยยังเพิ่งมาตะกี้เองหาทนายนี่นะ
ตอนนี้เบื้องต้นข้อหาเดียวก่อนใช่ไหมครับ
ก็มีข้อหาเดียว
คนแจ้งความคดีนี้คือเป็นหน่วยงาน
มี
กีรินินแก้ว
เป็นใคร
หมายจับอะฮะ
ใครแจ้งนะฮะ
เลขที่อะไรครับพี่
พลตำรวจตรีกีรินินแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจใช่ไหมใช่อย่างนั้น
หมายจับอยู่ที่
กล่าวหา ใช่ใช่
ขอดู
มีหมายเลขไหมพี่
พี่มีหมายจับ
เดี๋ยวสักพักเรื่องหมายจับเดี๋ยวอาจารย์ให้สื่อมวลชนนะครับผมเดี๋ยวรอสัก
ขอเลขหมาย
ได้
ครู่นะครับ
โอเค
เอาเลขมาก่อนครับ
ที่เรียกมาเพราะว่าทางอาจารย์ก็ขอพบเฉยๆแล้วก็อยากให้ดูว่าตำรวจทำถูกต้องไม่ถูกต้องกันเองนะครับ
จบยังฮะ
อาจารย์
อาจารย์ใหญ่เขาบอกแล้วฮะ
โอเค
ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะครับขออีกคำถามหนึ่งครับอาจารย์
ครับผม
อาจารย์ครับ อาจารย์คิดว่าการไม่มีหมายเรียกมาก่อนนี้ให้ความยุติธรรมกับอาจารย์ไหมครับ
ก็คงไม่ถือสากันตรงนี้หรอก
ครับ
ไม่เป็นไร
ฟังอาจารย์ก่อนค่ะ
ก็ คือไอ้เรื่องคดีเนี่ยผมก็เตรียมแล้วผมก็คงมีอีกหลายคดี แต่แนวทางในการต่อสู้เนี่ยไม่ใช่เป็นการต่อสู้ว่าให้ปล่อยคือผมไม่ใช่รับสารภาพและไม่ใช่ปฏิเสธแต่ผมจะต่อสู้ ในลักษณะว่า มีการดึงสถาบันเบื้องสูงลงมาตรงนี้เราต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ตรงนี้ให้เปลี่ยนแปลงอย่างที่เราเรียกร้องว่าวันนี้เปลี่ยนแปลง ให้ไปแบบญี่ปุ่นได้ไหมยกเลิกมาตรา112ตรงนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นนะไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องที่ว่า จะถูกได้ประกันหรือไม่เพราะตัดสินใจแล้ว นะต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต้องการที่จะส่งสัญญาณไปเบื้องบนให้ทราบว่าวันนี้เนี่ย วิกฤตศรัทธาต่อสถาบันเบื้องสูงนี่มันแรงมากกระแสต่อต้านเนี่ยสถาบันเบื้องสูงแรงมาก ดังนั้นวันนี้มันจะเกิดสงครามกลางเมือง ถ้าหากว่ายังปล่อยให้รัฐบาลนี้บริหารอย่างนี้อยู่ต่อไปเนี่ยเพราะมัน พูดง่ายๆมันก่อรูปขึ้นมาแล้วจากเหตุการณ์ที่ราชประสงค์วันนี้ แต่ถ้าหากว่า ยังปล่อยให้ดำเนินการไปอย่างนี้เนี่ยแน่นอนที่สุด มันก็จะไปเหมือนกับ นะ แถวตะวันออกกลางแล้วนี่กระแสตรงนั้นน่ะมันจะมาถึงตรงนี้ ดังนั้นสิ่งที่เราจะสู้คดีเนี่ยคือไม่ใช่สู้ว่าปล่อยผมหรือไม่ปล่อยผม ตรงนี้แต่สู้ว่าวันนี้มันต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว ประเทศไทยมันต้องเปลี่ยนแปลงและเบื้องสูงต้องหาทางออกในการแก้ไขปัญหาของประเทศผมจะสู้ตรงนี้มากกว่า นะครับดังนั้นก็วันนี้ก็ขอให้พวกเราก็หมายว่า ก็ไม่ต้องมีอะไรก็กลับเถอะ นะเพราะผมก็คงไม่ให้การอะไรก็ จะบอกว่ายังไม่ให้ปากคำใดๆ ตรงนี้เขาก็แค่บันทึกเรื่องการจับกุมอะไรก็แค่นั้นก็จบ
ไม่ทราบ เขาต้องกักตัวอาจารย์อีกนานไหม จะกักตัวอีกนานขนาดไหน
นะ
จะใช้เวลาขนาดไหนครับ
ก็คือพูดในวันนี้ผมไม่ได้ขอประกันตัว ก็คือเตรียมที่จะเข้าเรือนจำอยู่แล้วเพราะแนวทางการต่อสู้เราเตรียมไว้แล้วเพราะเรายังต้องตามมาอีกเป็น10 คดีคดีนี้ เพราะฉะนั้นไอ้การต่อสู้ว่าแค่จับตรงนี้และปล่อยตรงนี้ไม่ใช่ ดังนั้นไม่ต้องไปเรียกร้องหรอกเรื่องให้ปล่อยไม่ใช่ นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเรา ก็คือถ้าว่านั่นก็กลับไปพักผ่อน แค่นั้นเองคงไม่มีปัญหาเลยค่อยว่ากันใหม่พรุ่งนี้ นะครับ นะ โอเคครับ
มวลชนไม่ยอมอยู่แล้วอาจารย์มวลชนไม่ยอมอยู่แล้ว
อาจารย์
คดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนั่นแหละ
มวลชนไม่ยอม
นะครับ
ไม่เป็นไรมวลชนไม่ยอม
ก็ไม่ต้องโวยวายอะไรนะ
โอเคเดี๋ยว
โอเค
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะ
หมายทาส